One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามายามเบ็ดนะครับ ไปติดตามชมกันเลยครับ ว่าจะหมานหรือไม่หมาน ไปครับ ลุยครับลุย ตรงนี้มีพันครับ โอ้โดนครับปลาช่อนปลาช่อน ใสสวยอยู่ครับใสสวยอยู่ครับ ตัวแรกมาแล้วครับตัวแรก ตัวแรกมาแล้วครับ กินลึกเหมือนเดิมเลยครับ ได้แล้วครับใสสวยเลยครับ ไปต่อเลยครับ นี่ปลาหมอครับ ปลาหมอครับปลาหมอ แต่ตัวใหญ่นะครับ ครับปลาหมอได้มาแล้วตัวที่สองครับ โดนครับโดน เมื่อเย็นก็ได้ตรงนี้ไปรอบหนึ่งแล้วครับตัวหนึ่งแล้ว มาลุ้นครับว่าปลาอะไร พัน เป็นปลาดุกนะครับ ครับปลาดุก ดุกนาไซส์สวยๆเลยครับ เหมือนจะโดนนะครับตรงนี้ โดนอยู่ครับโดนอยู่ครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ โอ้ปลาดุกครับปลาดุก ใสสวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับ ว้าวสวยๆเลยครับดุกนาครับดุกนา ได้ยินเสียงครับเลยต้องวิ่งมาดูเลย ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เงียบ ตรงนี้มีดึงนะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับปลาดุกปลาดุก เป็นปลาดุกครับ ไซส์สวยๆเลยครับ มาดูตรงนี้ครับ มีดึงเหมือนกันครับแต่ไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับ ปลาดุกเหมือนกันครับ อุ้ย ปลาดุกครับปลาดุก ไซส์สวยๆเลยครับ ว้าวใสสวยๆแล้วครับ ดุกวีครับดุกวีอันนี้ มีดิ้นครับมีดิ้น ยังอยู่ครับยังอยู่ เป็นปลาช่อนครับ ตัวไม่ใหญ่ ติดนิดเดียว กำลังดีเลยครับแกะง่าย มาดูครับล่อสะเบ็ดโค้งเลยตรงนี้ ปลายปักดินเลยครับ ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้อะไรอย่างนี้ โอ้โหน่าจะเป็นปลาไหลครับหลุดไปแล้ว
No.
ดูผลงานผมคืนนี้นะครับ พอได้ต้มอยู่ครับ ปลาดุกมีแต่ตัวสวยๆเลยครับ ของผมว่าพอดูได้ดูของเซียนกายครับ โอ้โหหมานจัดครับเซียนกาย ตัวตายก็มีนะครับ ไม่รู้ขโมยไส้ขโมยตรงใครหรือเปล่านะผมก็ไม่ได้ไปฝั่งเขาด้วย ปลาสวยๆเลยครับไซส์สวยๆเลยครับ รอลุ้นตอนเช้าอีกทีนะครับ ว่าจะพอได้สักตัวสองตัวไหมตอนเช้า